วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโปรเจกต์ดีๆโปรเจกต์หนึ่งครับที่ทำให้คนไทยหลายพันคนหลายหมื่นคนเข้าสู่เส้นทางการปลดหนี้ที่สร้างมาแล้วทั้งชีวิตได้งานที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้ครับเป็นงานของคนไทยเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ภายใต้กฎหมายไทยถูกกฎหมายทุกข้อไม่ใช่งานลงทุนไม่ได้ชวนไปซื้อของมาสต็อกและให้ไปโพสต์ขายไม่ได้เป็นงานแชร์ลูกโซ่โอเค แต่งานที่ผมกำลังเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้เป็นสี่อย่างนี้ฮะมันเป็นหนึ่งฮะมันเป็นงานของผู้บริโภคสองครับมันเป็นงานที่สามารถปลดหนี้ให้เราได้รวดเร็วสามมันสามารถปลดหนี้ให้เราได้ค่อนข้างเยอะ สี่ครับมันสามารถปลดหนี้ให้เราได้ในระยะยาว นะครับนั่นหมายความว่า ถ้าคุณต้องการงานรายได้เสริมที่เป็นแค่ผู้บริโภค แล้วสามารถปลดหนี้ได้เร็วปลดหนี้ได้เยอะแล้วก็ปลดหนี้ได้ยาวๆนะครับ งานอินดีมใช่ฮะ